สวัสดีทุกคนวันนี้กลับมาเจอกับป๊อปอีกแล้วนะครับกับช่อง Popiary วันนี้เรามาเที่ยวกันที่หัวหินกันอีกแล้วแหละ <laughs> มากันบ่อยมากๆโดยวันนี้เราพักกันที่โรงแรมเวอร์โซหัวหินกันนะทุกคน เข้ามาถึงในห้องแล้วก็โรงแรมนี้เป็นครั้งแรกที่เรามาพักเลยนะทุกคน ส่วนมากที่เรามากันจุดเนี้ยคือเราจะมากินไอติมมากกว่า เขาจะมีร้านไอติมที่ดังๆของเขาอยู่ข้างนอกอะเนาะ ว้าววิวก็จะประมาณนี้เลย เอาจริงอะเราจะบอกว่า ก่อนที่เราจะมาถึงกันที่โรงแรมเนี้ยเราแวะไปเที่ยวมาสองที่ละ เพราะว่ามันเป็นทางที่ทางผ่านแหละก่อนที่จะมาถึงในตัวเมืองหัวหินนี่เนาะที่แรกเราไปที่ Camel Republic มาไปดูน้ององค์น้องอูฐไปดูสัตว์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวยังไง เราย้อนเวลากลับไปดูกันที่ Camel Republic กันดีกว่า ไปดูกัน โอเคทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันที่ Camel Republic กันนะ ก็คือเราจะมาดูน้องอูฐกันนั่นเอง เดี๋ยวไปซื้อตั๋วก่อนนะ ราคาเขานะ แค่เข้าอย่างเดียวอะแค่ร้อยยี่สิบ แต่ถ้าเราอยากทำกิจกรรมกิจกรรมด้วยก็จะประมาณคนละสองร้อย เก้าสิบเก้า อืม ราคาไม่ได้แพงนะ ราคาถือว่าดีมากเลยนะ แล้วบรรยากาศการแต่งของเขาก็คือจะมีความแบบ อาหรับ เบาๆ ถ้ามาหัวหินก็คือจะ เลยจากตรงนี้ไปเลยเนาะ เพราะว่าตรงนี้มันก็จะเป็นบริเวณที่แบบเป็นทางผ่านอะทางผ่านเพื่อที่จะไปหัวหินอีกที โอเคยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเถอะ ฮะ
แผงบัตรสีขาวนะครับลูกค้านำไปแลกหญ้าเนเปียได้สองชุดนะครับ
ครับผม
ส่วนถ้าต้องการป้อนกระต่ายลูกค้าต้องชำระเพิ่มต้องการป้อนสัตว์อื่นนะครับ
โอเคโอเค
อันนี้มันจะ ได้ตามนะครับ โอเคครับ
โอเคครับผม
โซนสัตว์จะอยู่ด้านซ้ายเครื่องเล่นจะอยู่ด้านขวา
ฮะ
ถ้าลูกค้าสนใจผมว่าผมแนะนำให้
ทุกคนเขาก็จะมีเครื่องลงเครื่องเล่นแบบนี้ด้วยนะ แต่ยังไม่มีใครเล่นนะเวลาเนี้ย อุ้ยวิวสวยมากเลยข้างหลังนู่น มันก็จะเป็น feel แบบสวนสนุกบวกกับ สวนสัตว์อย่างนี้เนาะแต่สวนสนุกเขาก็จะแบบน่ารักน่ารักนะไม่ได้แบบว่าถึง feel แบบสวนสยามดรีมเวิลด์อะไรพวกนั้นที่แบบ ว้าวซ่าไม่เคยเล่นเลยอันนั้นอะ ไอหอคอยนี่ไอที่น่าจะแบบปล่อยลงมาปะ ไม่ได้สูงขนาดนั้นนะ อืมสวนสัตว์เขาดูน่ารักจังเลยค่าเข้าถูกมากเลยนะ อุ้ยถึงไฮไลท์แล้วว่าน้องอูฐเต็มเลยอะ น้องถูถุยน้ำลายเป็นปะวะ
ไอพี Oh my god
ต่อมาก็คือจะเป็นน้องยีราฟสองตัวถ้วน น้องกำลังกินใบอะไรสักอย่างอยู่ก็ไม่รู้ น้องตัวใหญ่มากเลยเราตลกน้องคนเมื่อกี้เขาบอกว่าแม่หน้าเหมือนยีราฟเลย ฉันงงมาก เออ ดูดูขนมันสิ ดูความเนียนของมันสิ เอาหนีทำไมล่ะ
อันนี้เร็วอันนี้แล้วขอจับหน่อย
ตูดมันน่ารักว่ะ
เออน่ารักว้ายเอลิสมันกำลังขี้
ว้าย นี่ไง ว้าย เรามาเล่นกับน้องกะปิอ่ะ น้องกะปิไม่ทำอะไรเลยอ่ะ เออ อุ้ยขนเหมือนมะพร้าวจริงๆด้วยอ่ะ แต่ตัวน้องใหญ่อ่ะ
เธอ zipline น่ากลัวมาก
แล้วยังไงอ่ะ แล้วยังไงต่อนะ
ก็เล่น
มา น้องกินไหมอ่ะ
กินสิ
แค่เนี้ย <laughs> เฮ้ยนี่มันชีวิตที่ฉันต้องการนี่นะ นี่เธอนอนอยู่เฉยๆเธอก็ได้เงินเก้าสิบบาทแล้วนะเนี่ย
อืม
ไม่ขอด้วยเหรอ ให้น้องข้างในมั่งดีกว่า น้องอุตส่าห์ลุก
อ่าเดินมาแล้ว อันนี้แล้วกินว่า มาเร็วมา มาเร็วมา มา
อืม อืม โอ้ยร่วงหมดเลย อร่อยเหรอ อืมสิ่งนี้มันคือมันอร่อยเหรอ ฮะ พอแล้วเธอน่ะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย ไปกันนะ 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 เอาไปให้ตัวข้างนอกมั่งเธอกินเยอะละ บ๊ายบาย เจ้าตัวนี้มันมายืนขวางประตูเลยนะ ไปแล้วนะ อืม ไปทางนู้น ไปทางนู้น ตอนนี้เราน่าจะเก็บกันจนครบแล้ว ก็ตอนนี้เริ่มหิวแล้วอ่ะ ก็เดี๋ยวไปกินข้าวร้านป้า ป้าอะไรวะจำไม่ได้อีกละ ร้านป้าคนหนึ่งแล้วกัน ที่อยู่ริมทะเลเป็นร้านแบบ local local หน่อยแต่อาหารเขาอร่อยมากเลยนะ ก็เดี๋ยวกะว่าจะไปกินร้านนั้นแหละ ไปดูร้านป้าก่อนแล้วกัน เพราะว่ามากี่ครั้งเราก็จะไปกินร้านเขามันอร่อยจริงๆนะร้านเนี้ย ในที่สุดเราก็มาถึงทะเลกันจนได้ เมนูจะประมาณนี้ มีอาหารฝรั่งด้วยนะ
มะพร้าวปั่นนม
มาทะเลทั้งทีจะขาดน้ำมะพร้าวไปได้อย่างไร อาหารมาแล้วทุกคน กินข้าวผัดกับผัดกะเพรา
แล้วกุ้งเขาใหญ่มาก
อืม โคตรอร่อยเลย
อร่อยเหมือนเดิม
กินข้าวเสร็จแล้วทุกคนไปกันต่อ อ่า ทุกคนเรามาคาเฟ่กันนะ ชื่อว่าร้าน Drip Rim Lay ก็เป็นร้านกาแฟแหละ ก็มานั่งชิมกาแฟก่อน กะว่าจะเข้าโรงแรมแหละ แต่ก็แวะก่อน แวะจนจะถึงโรงแรมตอนไหนก็ยังมิทราบได้ อุ๊ย บรรยากาศคาเฟ่คือดูดีมากเลยอะ เพราะว่ามันเป็น feel แบบ เออ ติดริมทะเลเนาะ แล้วก็มีกิจกรรม ว้าว มีแต่ชาวต่างชาติ มีกิจกรรมนู่นนั่นนี่ให้เล่น อ๋อ ตรงนี้คือกิจกรรมแบบเยอะมากอะ คนมาทำกิจกรรมนู่นนี่นั่น เต็มไปหมดเลย เออ แล้วก็ร้านนี้มีแต่กาแฟนะทุกคน เผื่อคนไม่กินกาแฟกาแฟอย่างนี้ มาก็อาจจะมานั่งเล่นได้แหละ
ดูน่าสนุกดี
บรรยากาศดีมากเลยทุกคน แล้วคนก็เยอะมากด้วย มาถ่ายรูป มาทำกิจกรรม มานั่งชิล เต็มไปหมดเลย เพิ่งรู้เนี่ยว่าจุดนี้คนเขามากันเยอะขนาดนี้ อเมริกาโน่ แก้วที่สอง ไม่ค่อยชอบกาแฟรสชาตินี้
เหรอ
เออ ติดเปรี้ยวๆหน่อย แต่ก็กินได้ แล้วแต่คนนะทุกคนก็อย่างที่เราบอกว่าเราไม่ค่อยชอบกินกาแฟที่มันติดเปรี้ยว ติดแบบ fruity อะไรอย่างเงี้ย เท่าไหร่ แต่ก็กินได้ <laughs> ร้านน้ำผลไม้ข้างล่างก็ดูน่ากินดีนะ ก็ประมาณนั้นแหละทุกคน ตอนนี้ก็อยู่โรงแรมแล้วเนาะ ก็กะว่าจะ พักผ่อนแป๊บหนึ่ง กะว่าจะไปอีกประมาณ สองสาม ที่ได้เลยอะ โอเคทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีกันนะทุกคนก็เดี๋ยวเรา คงขึ้นไปตรงบริเวณที่อุทยานแหละที่เขาแบบว่า โชว์น่าจะเป็นการดูช้างนะที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ก็คือเราต้องมาซื้อตั๋วก่อนเป็นอย่างแรกเลย โหตอนนี้คือคนเยอะมากเลยอะทุกคน คือตอนที่เราขับมา มันเหมือนจะไม่มีคนเข้ามานะแต่พอเข้ามาปุ๊บ รถจอดเต็มเลยตอนนี้ ซื้อตั๋วกัน ก็เมื่อกี้ก็เข้าไปดูเรื่องตั๋วอะไรอย่างงี้เนาะ ต้องมีการรอคิวอะทุกคน เพราะว่าคนน่าจะเยอะมาก จนรถเขาน่าจะไม่พอ รถที่พาเราขึ้นไปข้างบน ก็เลยต้องรอ เห็นบัตรคิวคิวที่สิบสองเนี่ย จะได้ขึ้นไหมเนี่ย อุทยานน่าจะปิดช่วงวันหกโมงเย็น ทันไหมนะ ทุกคนตอนนี้เราก็นั่งรอมาแป๊บหนึ่งก็ เจ้าหน้าที่เขาก็เริ่มเรียกคิวกันแล้วนะ เราได้เป็นคิวที่สิบสอง ตอนนี้ คิวที่เจ็ด อยู่ จะมีบางคนที่เขาก็ยอมแพ้ไปเหมือนกัน <laughs> เขาก็กลับกันไปละ ด้วยความที่เหมือนว่า รถมันก็มีประมาณเท่าไหร่นะ สี่สิบกว่าคันมั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วเขาก็ขึ้นกันไปจนหมดละ ก็ เลยต้องรอคิวพวกเรา ตอนแรกก็เกือบจะไม่ได้ขึ้น เพราะเขาถามกันว่า อืม จะมีรถลงมาไหม จะได้บอกนักท่องเที่ยวว่า จะให้รอหรือไม่ให้รอ แต่ตอนนี้ก็ น่าจะทยอยลงมาละ หมายถึงรถนะ ได้คิวเรียบร้อยแล้วทุกคน รอน่าจะประมาณ สี่สิบ นาทีมั้งโดยประมาณก็ตอนนี้เราได้คิวในการขึ้นรถกันละ ตัวอะไรวะนั่นน่ะ What is that? ตัวอะไรวะ
ไก่ฟ้าปะ
ไม่ใช่ ไก่ฟ้าเพิ่งเจอเมื่อเช้านี้เอง คือค่าเข้าคนไทยอ่ะ
รถคันหนึ่งได้หก
คนละสี่สิบบาทต่อคน
ต่างชาติคนละสองร้อย
ต่างชาติคนละสองร้อย แต่แชร์ค่ารถใช่ไหม
ใช่
แชร์ค่ารถคนละ ไอ้คันละแปดร้อยหรอ คันละแปดร้อยห้าสิบ
อืม
อ๋อ
ครับ
ประมาณนั้น หนึ่งคันนั่งได้หกคน เขาบอกว่าเข้าไปลึกพอสมควรอยู่นะ ก็ตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งแล้วนะ ก็จะต้องออกมาภายในหกโมงใช่ไหม
คันไหนอ่ะ
คันหน้าปะ
โอเค
ต้องดูนะ ก็เป็น feel นี้แหละ อ่า ไปกัน เออนั่งไปนั่งมาก็ได้มีความเจ็บตูดกันบ้างเลยทีเนี้ย วินนก นกอะไรก็ไม่รู้ คูคาคูคาหน่อยๆก็ไม่หน่อย สุดๆอ่าเราถึงกันแล้วจุดที่ มีช้างเบบี้ช้างป่ะ เออลืมบอกว่าเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่มาด้วยนะหมายถึงว่ามากับรถแต่ละคันน่ะจะอยู่ข้างหลังนู่นถ้าทุกคนเห็น อ่าแล้วเราก็มาถึงจุดที่ เห็นน้องกันละ อันนี้คือจุดชมสัตว์ป่าพุยายสาย ก็มีนะ เราอาจจะต้องซูมให้ทุกคนดูเพราะว่าน้องอยู่ค่อนข้างจะไกลพอสมควรอยู่นะ เบบี้ช้างมีกี่ตัว ทุกคน เราสามารถถ่ายมาให้ทุกคนดูได้ประมาณนี้ น้องอยู่นู้น นี่นักท่องเที่ยวเขาก็จะ มาดูน้องกันค่อนข้างจะ เยอะอยู่พอสมควรนะ อันนี้ก็คือแค่บางส่วนนะที่เขามาจอดอยู่ส่วนมากเขาก็เริ่มออกกันไปแล้วล่ะ เพราะว่า ด้วยความที่มันมาเป็นคิวๆอะเนาะ คนที่มาดูแล้วก็จะออกไป คนใหม่ก็จะเข้ามา ประมาณนี้ จบสำหรับพุยายสายไปที่ต่อไปกัน คือเจ้าหน้าที่เขาก็จะมี วอเนาะคอยบอกกันตลอดเวลาว่าจุดไหน น้องมาแล้วมีน้องอยู่จุดนี้อะไรประมาณเนี้ย เราก็จะแบบ เร่งๆรีบๆในการไปกันนิดนึง เพื่อที่จะไปดูน้องมันก็ควบคุมน้องไม่ได้เนาะว่าน้องจะมาหรือไม่มาอะไรประมาณเนี้ย ความที่มันมีหลายคันไงก็จะแบบว่าเออบอกบอกกันไปเรื่อยๆตรงนี้มีนะอย่างเงี้ยตรงนี้ไม่มีนะ ประมาณนั้น คือตอนนี้เราขับ เราตามรถคันหน้าอยู่มันก็คือจะมีฝุ่น พอสมควร เดี๋ยว น่าจะต้อง ลงไป ถ่ายข้างล่าง เพราะไม่งั้นจะไม่เห็นน้องเลยเพราะน้องอยู่ไกลมากจริงๆอุ๊ยนี่ขี้เหรอขี้น้องเหรอ แนะนำนะทุกคนใครชอบอะไรแบบประมาณเนี้ยให้มา เพราะมันสวยจริงๆสวยโคตรๆ เรา มาถึงจุดสุดท้ายกันแล้ว แต่มันคือจุดแรก งงไหม ก็มันเป็นจุดแรกที่เราอ่ะตั้งแต่ทางเข้ามาก็จะมาถึงจุดนี้ แต่ตอนแรกเราอ่ะผ่านมาก่อน ไม่ได้เข้ามาตรงนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่มีช้าง แต่เหมือนตอนนี้จะมีน้องอยู่หนึ่งตัว เขาก็เลยจะมาจอดให้เราก่อน ก่อนที่จะออกไปข้างนอกกันแล้วล่ะ ก็ อันนี้เขามีเหมือนเป็นหอสังเกตการณ์หอดูสัตว์อยู่ตรงเนี้ย เนี่ย อันนี้มีชื่อด้วยนะ ชื่อว่าโป่งสลัดใด อ๋อ เดี๋ยวลองขึ้นไปข้างบนกัน ขึ้นไหม มา นี่นะ อยู่เป็นครอบครัวเลยอะ ไกลมากนะทุกคน นู่นให้ดู เห็นไหม ทุกคน จุดเนี้ย ก่อนหน้านี้ที่เราไม่เห็นน้องใช่ไหม แต่เรามาเห็นน้องตอนเนี้ยสิบสี่ตัวเยอะมาก เหยียบขี้นกเต็มๆเลย โอ้โหเราเจอช้างตั้งสิบสี่ตัวเนี่ย เยอะสุดๆ ว้าว น้อง น้องข้ามถนน
เห็นไหมข้างหลังเราไม่มีตัวอะไรใช่ปะ
นั่นไง ทุกคน น้อง น้องข้ามถนน ก็คือ อันนี้คือช่วงที่เรากำลังจะออกจากที่นี่นะ ก็คือเจอน้องช้างกำลังข้ามถนนอยู่เว้ย <laughs> น่ารักเหมือนกันนะ โอเคทุกคน เรา ไปมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ออกทางเดิมเหรอ เดี๋ยวขอเดินก่อนนะ เรียบร้อยแล้ว ก็ใช้เวลา เกือบเกือบสองชั่วโมงได้อยู่นะ ตั้งแต่ ซื้อตรงซื้อตั๋ว แล้วก็เข้าไปข้างใน แต่เห็นช้างเยอะมากเลย แล้วก็ สวยอ่ะ คือพื้นที่เขาสวยมากๆจริงๆ สนุกเหมือนกันนะ ในราคาที่แบบมู แฮปปี้ บ๊ายบาย อืม ก็ happy ถือว่าเป็นอ่าประสบการณ์อะไรใหม่ๆ แล้วก็ตอนนี้ก็มืดแล้วนะ หกโมงสิบสองนาที นักท่องเที่ยวส่วนมากเขาก็กลับกันแล้วล่ะ เพราะว่ามันปิดแล้ว <laughs> ก็ยังไงเดี๋ยวเราก็คงเข้าห้องน้ำห้องท่า แล้วก็เตรียมตัวกลับ ไม่ใช่เตรียมตัวกลับสิ เตรียมตัวไปหาข้าวกินที่เป็น ซึ่งเป็นข้าวเย็นแล้วล่ะ
นี่ทุกคนพี่ฝรั่งสองคนนี้ก็คือเขาปั่นจักรยานจะไปถึงกรุงเทพเลยนะ เก่งเนาะ จริง
ตอนนี้เรากลับมาถึงโรงแรมแล้ว ก็ เมื่อกี้ก็แวะไปกินข้าวมาเนาะ เพราะว่าหิวมากจริงๆ สนุกสนานกันไปหนึ่งวันจบไป ก็ เดี๋ยววันนี้ก็คงเตรียมตัวพักผ่อน ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันอีกทีนะทุกคนไปละ บ๊ายบาย ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาที่เราจะต้องเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมละ คิดว่าน่าจะไม่ได้ไปไหนเพิ่มเติมแล้วนะ กะว่าจะ กลับกันเลย เพราะว่าวันเนี้ยเราไม่ได้อยากกลับเย็นมาก เหมือนเราเห็นข่าวว่าในแถวๆถนนพระรามสองอ่ะ มันจะมีน้ำทะเลหนุนสูงอะไรสักอย่างเนี่ยแหละทำให้น้ำท่วม อันนี้คือเราดูมาจากโซเชียลมีเดียนะที่มัน อัพข่าวขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยกะว่าจะ กลับเร็วๆหน่อย คิดว่าน่าจะรถติดตอนเย็นพอสมควรอยู่อะเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ไม่รู้จะไปไหนแล้วเหมือนกัน เพราะว่าเมื่อวานเราก็ค่อนข้างจะไปทำกิจกรรมกิจกรรมหรือไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยมาค่อนข้างจะมากละ ก็เลยวันนี้ก็เตรียมตัวกลับบ้านพักผ่อน วันนี้เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวยังไงเราคงปิดคลิปกันที่ตรงนี้ก่อนที่เราจะไปเช็คเอาท์เนาะ ก็ยังไงฝากทุกคนกด Like กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ ทริปหน้าเราจะไปเที่ยวไหนกันอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ ยังไงวันนี้เราขอตัวไปก่อนนะ แล้วคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ บ๊ายบาย